สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคนส่องป่า สบายดีพี่น้องทั้งสปปลาวนำพี่น้อง แล้วก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านและพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมมายามมาเป็นกำลังแรงใจให้คนส่องป่า พอกันวันที่ สิบสาม กันยายนพี่น้องมื้อนี้กับคนส่องป่า รอป่าคือเก่าละพี่น้องหาเห็ด หลังจากมีฝนตกพี่น้องตกมาสองมื้อแล้วเมื่อคืนกันตกอย่างหนักเลย จักสิมีเห็ดหยังแหน่หาลุ้นนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องกับคนส่องป่า สิมันเห็ดหยังแหน่น้อมื้อนี้ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่สิบสามกันยายนพี่น้อง พอกับคนส่องป่าสิบสามกันยายน มารอป่าคือเก่าละพี่น้องหาเห็ดคือเก่าหาล่าเห็ด มากับยายเกด
สวัสดีค่ะ
หาติดตามกันไปพี่น้องว่าสิพอเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ กับคนส่องป่า ตอนนี้ยายเกดพอดอกหนึ่งพี่น้องโทษ
เฮ็ดอันนี้ปะจ๊ะ
บ่ฮู้ว่าสิออกหลายบ่หลายเด้อพี่น้องกำลังพอดอกเดียวผึ่งแดงพี่น้องผึ่งแดง
โอ้ย
ย่างงามเลยพุ่น
ป๊าดเนาะ
อุ้ย
สมัยตะกี้เป็นหนาน
แต่ก่อนออกเป็นนานเป็นนานเลย บ่แน่คือกันละมื้อนี้เอาติดตามกันไปเรื่อยพี่น้อง
งามอยู่
อ่าพี่น้องยายเกดพอ เฮ็ดผึ่งขาวหรือว่าเฮ็ดผึ่งไข่พี่น้อง ยังเสาๆอยู่ แสงบ่ทันปานใดเด้อพี่น้อง อ๋องามอยู่งามอยู่
อืมนั่น ตัวนี้กินบ่ได้ มันขม
ตัวใดขึ้นล่า
อืมโอ้ยพี่น้อง
ตัวนี้ขึ้นล่าบ่เอาพี่น้องมันขม โอ้ว่าสิขามไปหาเห็ดฝากทั้งนั้นพี่น้องไปบ่ได้ซ้ำฝนตกแห้งน้ำหลาก ไปทางไหนน้อบ่านี่ ขามหอยบ่ได้พี่น้อง ฝนตกแห้งเมื่อคืนน้ำหลากน้ำกำลังมา ปกติฟังนั่นเห็ดสิหลายพี่น้องเดินไปบ่ได้ อ่ะกลับกลับก่อนพี่น้องกลับไปหาทางเก่า พี่น้องว่าสิไปฝากหวยขามหวยบ่ได้พี่น้องเลยกลับมาดอนเคยเก็บ ตอนนี้ยายเกดกำลังเจอเห็ดปวกพี่น้อง
ปวกตาบ
เป็นปวกตาบ
โอ้ยคนมานเลย
ดอกย่างงามผู้ขาเนาะ
เออ
เอาเลาะหุ่มหุ่มพ่นบ้างมีอีกบ่ พออีกเนาะ
เออ
อืมเมื่อวานเฮาก็มาแต่มันสิจูมมันจูมพวกเฮาเลยบ่เห็น
เออมันจูมันบ่เห็น อู้ย <laughs> ขาขาเป็นขาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยขาไป ปวกตาปวกโพ่นเด้อพี่น้องตัวนี้ อ้าวนี่ดอกนึงยังบ่เฒ่าดอกแต่ยังกิน
อืม
ดอกมันนิดนึง
บ่ค่อยกินเฮ้ย
ขากับผูตัวนั้นปวกกินขา
หัว
โอ้สรุปแล้วหลายดอกอยู่ตัวโพ่นนี่
เออ
อู้ถั่วตอนจูมก็สิ
เอ
คัก้
ยคักแล้วก็จูม
โพ่น พี่ดอกนึงพี่น้อง
เออ เต่าก็กินได้อยู่ดอก บาน
บางดีๆเถื่อมันมีจูมมันลงเหลือ
โอ้อันนี้ขามันนั่นนี่เปื่อยเลยเอาเป็นเสือเนาะ
เปื่อยเว้ยเอาทิม เออดอกนี้กำลัง กำลังงะ มันค้าเลิกกี่บ่
โอ้ย
นาน
ขาดแล้วพี่น้อง
ขาดแล้วบ่จีมลงเลิกๆหากไม่หลาย
หากไม้ ผลมิแต่หากฟอยมันโอ้มันบ่เลิกดอก
ขาสั่น
อืม
อ่าตัวนี้ดอกบิ๊กเลยพี่น้องโพ่นเดียวเดียวนี่ละ
ว่าได้ปนใหญ่หนึ่งเด้อนี่
ปวก ปวกตาบปวกโพ่น
โอ้ย
อย่างไฟปนเนาะ
อืม
แสบ หอมดีเด้
ใส่พริกไหมบู๊
ป๊าดขา
<laughs> ไข่ก็ค้าไม่ให้เกต
สุดยอดเลยพี่น้องขามัน อ้าวเบิดแล้วพี่น้องโพ่นนี่ ออกตามโพ่นเด้อพี่น้องปวกตาบหรือว่าปวกโพ่นนี่ล่ะ
โอ้ยไง
ออกตามโพ่นตามจอมปลวก
สุดยอด
อ่าเห็ดกอพี่น้อง
ดอกงามแฮะ
ดอกงามแต่ยังกัดแทะนิดนึง ดอกกำลังจุ่มๆ
อืม
เอาสิได้สารพัดเห็ดคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ อ่ารวมเดินทางนำกันไปเรื่อยๆกับยายเกดกับผมคนส่องป่าพี่น้องว่าสิได้เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ ว่าสิขามไปฝากหวยทั้งนั้นที่เฮ็ดหลายๆกับไปบ่ได้พี่น้องน้ำหลากมาฝนตกแห้งเมื่อคืน เลยหาดอนแถวเคยหานี่ก่อนพี่น้อง เอายายเกดพอเฮ็ดกออีกดอกหนึงพี่น้องผู้ยางงามเลยพุ่น
ได้ซ้ำนี่เต็ม
เอ้ยสะออนเด้พุ่น เฮ็ดกอพี่น้อง้เฮ็ดกอพุ่น
เอ ยพี่น้องเอ้ย
ยางงามเลย
พี่ดอกหนึง
โอ้ดอกหนึ่งไกลๆยายตัวนั้นก็งามคือกันพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ
เอ้
เอ้ย
ย มานเลยพี่น้อง
เอาส่งเป็นตะมานอยู่ดอกพี่น้อง รอเรื่อยๆคันพอเรื่อยๆก็ถือว่ามันพี่น้องที่ละดอกสองดอกเดียวก็มัน เดียวก็ได้คือเก่า นั่น
งามเนาะ
เฮ็ดกอพี่น้อง
ดอกบัวใหญ่
ดอกบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็งามงาม
โอ
โอ้ยอ้ย่างสวยอยู่
ยเนาะ งามงามงาม
อ้าวส่งไปตามมันเฮ็ดกอพี่น้องมานี่ยายเกดพออีกแล้วพุ่น อ่ายางงามอยู่
เออ ดอกงามแฮะ
เฮ็ดกอใหญ่เฮ็ดกอหลวงเด้อพี่น้องนี่ เป็นเฮ็ดผึ่งขี้มินพี่น้องแต่ว่าเป็นดอกใหญ่ว่ามันเฮ็ดผึ่งแดงเลยพุ่น
เข้าใจว่าเฮ็ดผงแดงได้บางหัน อุ้ยฝุ่น
ดอกเบลอเบลาเลย <laughs> ยังแกงได้อยู่ดอก
เออ
น้องพอเฮ็ดกออีกแล้วพี่น้อง หลักๆมันคือสิหมานเฮ็ดกอพี่น้องพอเรื่อยเลยเฮ็ดกอ
ปกติมันสิออกหลายเนาะ
อืม มันเริ่มออกใหม่ฝนตก
โอ้ อืม อืม
ฝนตกแห้งเมื่อคืนพี่น้อง อีกสองสามมื้ออาจสิหลายไปจากเห็ด
ข้างตีดอกง่ายอยู่
อู้ดอกนี้แห้งงามแห้งบาดนี้
อืม ยังจ่อยังกินนั่น โอ้งามงามของงาม บ่ใส่เสียแดงก็ได้เฮ็ดแดงเด้อมื้อนี้
โอ้ เขียวเขียวกับมันคือเก่าเนาะ
<laughs> เออ
อ้าวพออีกดอกนึงพี่น้องกลางแจ้งเลยบัดนี้แสงอาทิผ่าได้เด้อพี่น้องเออเออนี่ชัดอยู่
เอ้ย
อย่างงามเลยเว้ย
หมมันฮะตัดหาแต่เฮ็ดกอแล้วพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้ลาเฮ็ดกอแล้วพี่น้องบัดนี้ อ้าวเฮ็ดหยังจะเกต
เฮ็ดเพิงขี้มิ้น
ผึ้งขมิ้นพี่น้อง
โอ้ยงามงามตัวหนึ่งเปื่อย
อ๋ออย่างงาม ดอกหนึ่งเปื่อยเนาะ
เออ
เอาเอาได้ดอกเดียว นี่เฮ็ดกอ เฮ็ดกออีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
อย่างงาม มันคือบออกหลายๆเนาะพอห่มละดอกสองดอก
เอาฝนกำลังตก
ฝนกำลังตก ฝนตก เมื่อก่อนกระตกแห้งเมื่อนี้เมื่อคืนกระตกแห้งพี่น้อง คาดว่าอีกบ่เกินสองสามมื้อดอกคือ พอเฮ็ดกออีกแล้วพี่น้องมื้อนี้คือสิมันแต่เฮ็ดกอเลยพี่น้องยายเกดพออีกแล้ว
แค่ก็ปวกตาบเนาะ
นั่น โอ้ยอย่างงาม
เอ้ยพี่น้องเลย
สุดยอดพี่น้อง
บ่แม่นจังได๋ก็ตีให้มันตายกับไข่
อ้าวพี่น้องรวมเดินทางกันไปเรื่อยๆกับคนส่องป่าพี่น้องมื้อนี้ หาเห็ดตามป่าดอนที่เคยหานี่ล่ะพี่น้องสิเป็นเห็ดกอเห็ดดินทั่วไปส่วนมากตอนนี้พ่อหลายแต่เห็ดกอพี่น้อง โอ้พออีกแล้วพี่น้องตัวนี้เป็นผึ่งเลือดผึ่งคาไล่เด้อพี่น้องยางงามเลยสองดอก เออยางงามเลย
เอ้ ยกำลังกำลังเห็นได้หมดนี่
นี่วันนี้กำลังได้สองดอกแล้วผึ่งเลือดพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นเห็ดกอ กับเห็ดปวกตาบสิได้มา นั่นพี่น้องมานขึ้นมาแน่แล้ว ได้หลายกูมูก็เป็นเห็ดกอพี่น้องเห็ดกอกอใหญ่กอหลวงนี่ล่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดได้มาสองดอกกับมีปวกตาปวกโพน อาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องส่งปิตามานอยู่ดอก รวมเดินทางกับคนส่องป่าไปเรื่อยๆ อ่าตัวนี้เป็นผึ้งขี้มิ้น ผึ้งขมิ้นพี่น้อง
มันกำลังเหลิมเนาะ
แกงแสบคือกัน
เออ
มันกำลังเริ่มใหม่ มันฝนตกอุณหภูมิมันไดมันเริ่มเกิด อืมตัวนี้ปวกตาบพี่น้อง
เอ้ยงามงาม
ยายเกดมีอุปกรณ์สองอย่างเด้อ
<laughs>
<laughs> มีทั้งเสียมทั้งมีด ถ้าเจอเห็ดปวกใส่เสียมเห็ดทั่วไปใส่มีด อ่าผึ่งไข่พี่น้องผึ่งไข่หรือว่าผึ่งขาว อ่าอย่างงามอยู่ตัวเอาเลย อ่าตัวนี้ผึ่งเลือดพี่น้องสองดอกอย่างงามเลยพุ่น
โอ้
ผ่าแดดแน่จังหน่อย
แต่จมเนาะ
จูบงามงาม อ้าวเริ่มมันเลยแล้วพี่น้องผึ่งดำย่างงามพี่น้อง
โอ้ยมองแล้วดอกพี่น้องเลย
ผึ่งดำผึ่งตับกล้วย อ้าวที่ละดอกมันคือเก่าละ เก็บบ่เศร้าเดี๋ยวก็เต็มตา อ้าวเป็นผึ่งแต้พี่น้องผึ่งแต้หรือว่าผึ่งบักหวาพี่น้องย่างงามเลยพุ่น
เฮ็ดอันนี้ออกปกติน้อยนี่จูมมันมึงเนี่ย
แหน่จูมหน่อยก็มี
นั่น ไอออแล้วมันมากระไดเฮ็ดอันนี้
แกงแสบได้เพิ่น
กำลังเนาะ
อืมกำลังเริ่มใหม่ อุณหภูมิมันได้ พี่น้องพออีกดอกหนึงพี่น้องเฮ็ดกอ พอที่ละดอกแต่ว่าก็งามอยู่พอเรื่อยๆอยู่พี่น้องโอ้งามงามเลย
ออกมองละดอกเว้ย บ่คือเดือนหกแล้วล่ะนานี่
อืมมันปลายฝนแล้วเด้ ก็ถือว่าดีได้ปลายฝนยังได้เก็บอยู่ อืมยางมายายเกดพออีกดอกหนึงแล้วพี่น้องโคมเดียวนี่ละ ยางงามคือกันดอกนี้ก็ได้พูด
อุ้ย เนาะ
สุดยอดเลย
อีกดอกหนึ่ง
ใช้ดอกหนึ่งพุ่นบ่ โอ้ยมีหอยแทะเนอตัวนี้
อืมนี่ดิ
หอยเดือหอยถาก
เดี๋ยวจะคล้องมันเถอะ
<laughs> เก่งแห่ง แขวบ่มีก็กัดกินเฮ็ดได้
งามเนาะ
อ่ะงามงาม
พี่น้องเอ้ย
นั่นว่าแต่พอดอกเดียวไร บ่ไปมาพอ พอเรื่อยๆเลยพี่น้องห่มเดียวนี่ละ
เบิ้งมันยังคือจมแต่ว่าพอดอกเดียวคือ
เออ อย่างงามพูนดอกหนึ่งเนาะ
เออ
พูนที่ไกลของพี่น้องเรียกเขาไปเบิ่ง เอ้ยดอกนี่ก็งาม
เออเนาะ สุดยอดแล้วพี่น้องเลย
นั่นบัดสิมานมานแหละพี่น้องมานแล้วมานเฮ็ดกอพี่น้องบาดนี้ โอ้ยดอกใหญ่บ่
เออ
อู้ยดอกใหญ่แห้งดอกนั่น
โอ
เอ้
ย้งามงามมานแล้ว
ยสุดยอด มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ใหญ่อยู่แต่บ่เฒ่า บ่เฒ่าซ้ำคนเก็บ อู้
อ้าวมันแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วพี่สองดอกพี่
สองดอกย่างงามเลยพี่น้องพุ่นนี่เกตเคลียร์พออีกแล้ว นั่นบาสิมานยังว่ามาเจอโฮมมัน
เพิ่นเขียดได้ว่าเพิ่นดอกเดียวไร
ว่าแต่ดอกเดียวดอกเดียวไรเราไปเรามาเต็มโฮมอยู่บ้านนี่ ดอกโอเค
โอ้กำลังเห็นนี่เด้อในนี่นี่
ดอกหนึ่ง คน
หาหกดอกเว้ย
คนบ่ค่อยเขา เอาสุดยอดเลย
เฮ้ยมันมัน
นั่นพี่น้องเฮ็ดกอโฮมนี่ตื่นขึ้นมาแล้วอู้ยมีแต่งามเลยพี่น้องคุณ สุดยอดเลย เอาก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ไปรวมเดินทางนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องกับคนส่องป่ามื้อนี้หมานเฮ็ดกอล่ะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ส่งบ่คือแล้วพี่น้องฝนสิมาฟ้ามืดตึ๊บเลยพุ่น คือสิเดินทางหาพาพี่พาน้องรอหาอีกต่อบ่ได้ดอกพี่น้องฝนสิมาลงเริ่มลงเม็ดล่ะ หาสรุปคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องก่อนฝนสิมา แล้วก็สิได้กลับพี่น้อง นี่คือเฮ็ดที่ใดเด้อพี่น้องหลักๆคือมื้อนี้ก็คือเฮ็ดกอ เฮ็ดกอแดงกอใหญ่กอหลวงนี่ล่ะพี่น้อง ผลย่างหมานอยู่ผล พอมองละดอกสองดอกพอเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่เกือบเต็มตา สุดยอดเลยพี่น้องพุ่น ออกบ่หลายแต่กะได้เก็บเรื่อยๆพี่น้องห่มละดอกสองดอก เก็บไปเรื่อยๆเด็ก ไปมากกับหมานจนได้ อ้าวพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ขอบคุณทุกการการติดตามรับชมพี่น้องขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำที่ชมละพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในเด้อพี่น้องเพื่อรับ การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าเว้าฝ่าวพี่น้องเอ้ยฝนกะสีมา เอาพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง พอกันคลิปต่อไปมือใหม่พี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องฝนมาแล้วสวัสดีครับ